สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ฟิล์ม รัฐภูมิเตรียมผ่าตัดหัวใจรั่วระยะสุดท้าย ส่งกำลังใจให้ ฟิล์ม รัฐภูมิ โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับนักแสดงนักร้องหนุ่มชื่อดัง ฟิล์ม รัฐภูมิโตคงทรัพย์วัย 37 ปี ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามชมกันมากมายเลยทีเดียว และนอกจากเขาจะโลดแล่นอยู่ในวงการนี้แล้ว ฟิล์มก็ยังเป็นนักการเมืองอีกด้วย ปัจจุบันเป็นรองโฆษกพรรคไทยสร้างไทย อดีตสมาชิกและอดีตรองโฆษกพรรคเพื่อไทย ซึ่งฟิล์มเคยถูกวางตัวให้เป็นนักร้องในวงบอยแบนด์ชื่อ G-Boy สังกัด GMM Grammy ร่วมกับเป๊กผลิตโชคและแบงค์พิสิทธิ์ มีผลงานถึง2เพลงด้วยกันคือเพลงยิ้มยิ้มและเพลงไม่รู้จะเลือกใคร โดยได้ออกมิวสิกวิดีโอเพลงเปิดตัวคือเพลงยิ้มยิ้มแต่ไม่ได้โปรโมทมากนักจึงไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก ภายหลังจึงย้ายมาเป็นนักร้องเดี่ยวในสังกัดบริษัท RS จำกัดมหาชน จากนั้นก็โด่งดังและเป็นที่รู้จักมากขึ้น กลายเป็นหนุ่มฮอตเลยทีเดียวค่ะในยุคนั้น หากย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นปี 2564 ฟิล์มตรวจพบหัวใจรั่วระยะสุดท้าย มีคิวผ่าตัดในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา เหล่าแฟนคลับแห่ตกใจกันหนักมากเลยทีเดียว ล่าสุดฟิล์มเผยว่าเพราะติดงานละครเลยต้องเลื่อนแผนผ่าตัด ซึ่งล็อกคิวใหม่เป็นที่เรียบร้อยในวันที่ 9 สิงหาคมนี้ โดยก่อนจะทำการผ่าตัดแพทย์ให้เตรียมตัวฝึกหายใจใหม่ให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฟิล์มยอมรับว่ากังวลอยู่ไม่น้อยเพราะไม่เคยผ่านการผ่าตัดมาก่อนแต่ด้วยเทคโนโลยีในการผ่าตัดแบบใหม่ที่พัฒนาขึ้นเลยไม่ต้องกรีดหน้าอกในการรักษาเหมือนสมัยก่อน แต่ต้องใช้เวลาในการพักฟื้นหลังผ่าตัด1วันและฟื้นฟูร่างกายอีก2สัปดาห์โดยเคลียร์งานทุกอย่างไว้ลงตัวเรียบร้อยแล้วและจะกลับมาทำงานได้อีกครั้งราวเดือนตุลาคม เดี๋ยวยังไงฟิล์มผ่าตัดแล้วจะมาอัปเดตอาการให้ทุกคนได้ฟังกันอีกทีนะคะ ยังไงก็ขอส่งกำลังใจไปให้ปลอดภัยนะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ